สวัสดีกับบรรยากาศเช้าๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้สระลูกนี้ครับน้ำออกดีแท้ดู นะครับ งานปากบ่อครับ ทีมงานสุขสำราญ สุขสำราญเปรมปรี โอ้นะครับแคมป์อยู่นู่น นี่ครับแคมป์ งานปากบ่อครับเท่าแก่กำลังหุงข้าวอยู่นะ ดูน้ำครับสวยงามมาก สายปิ้งเลยครับดื่มได้เลยเนี่ยนี่ แทนแทนแทน นี่ครับจะเอครับ โอ้โห แต่งเต็มครับคันนี้ อุ้ย ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ครับกับเจ้า Komatsu พี ซี อ่าร้อยยี่สิบ ขีดสามนะครับรุ่นต่อยมวยนะครับ โอ้โห สวยสวยสวย ตัวนี้จะเป็น control ลูกหมากนะครับ ไม่ใช่ control น้ำมันนะ จะเป็นลูกหมาก โอ้โห งานปากบ่อครับ โอ้เทเต็มนี้ไม่ใช่จะเป็นพันเที่ยวป่ะนี่ ไป ออกตัวได้หรือเปล่า อุ้ยค่อนข้างหนืดครับ อือหืออยู่ไหม โอ้เอาไม่อยู่รถแรงครับเออแรงจัดแรงจัด นี่ครับพี่ร็อกครับ วิ่งกันสองคันสนั่นสนั่นป่าสนั่นทุ่งเลยครับ นี่แปดสอง ร็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้า เป็นรถที่ขายดีมากๆนะร็อกกี้ตอนนี้หายากมาก ฮะ พอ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  นี่ครับขุดสระสวยครับคนนี้ ขุดสระสวยไม่ไม่เกี่ยวกับบุ้งกีหลวมนะครับนี่พี่แกขุดได้สวยครับขนาดบุ้งกีหลวมนะ slope ได้สวยมาก slope เป็น slope เลยครับ อยู่ที่ อยู่ที่ฝีมือครับ นะ ถึงรถจะใหม่แต่ก็แต่ว่าคนขับไม่มีฝีมือก็ขุดสระไม่สวยนะครับ ถึงรถจะเก่า <coughs> บุ้งกีจะหลวมแต่ว่าคนขับมีฝีมือนี่ ก็ขุดสระสวยนะครับ นี่ครับ <coughs> ไปเรื่อยๆครับ หาดูยาก เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆมุมนะครับใครที่ชอบรถเก่าๆนะครับชอบดูรถเก่า ดูรถใหม่เบื่อแล้วมาดูรถเก่ากันบ้างครับ นี่ครับท่อโหดมากครับรถบริษัทนะครับ ทีมงานนี้เขาอยู่บ้าน <coughs> ตะคองใต้นะครับ ตะคองใต้ เคยจุเคยเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู โอ้ค่อนข้างจะไม่สบาย งานปากบ่อราคานะครับ อยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ และก็ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยสิบ ประมาณนี้ครับ ไป โอ้โห เอาอยู่เอาอยู่ อันนี้ขุดติดบ้านเจแคทเลยนะ นี่ครับ ก็สวัสดีไปยังทีมงานนะครับผม โอ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับ ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยนะพี่น้องนะ โอ้โห สลัก เรียกร้อง หาจาระบีแล้ว อากาศแบบนี้ก็ประหยัดแอร์ครับไม่ต้องเปิดเลยครับ นี่ กระแทกสักหน่อย เสียงเครื่องไม่มีโหลดเลยครับ ไปแบบเสมอลืมเลยครับ รุ่นสามผมก็เคยใช้ครับแต่ว่าเป็น แปดสิบนะครับตัวแปดสิบ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าร็อกกี้คันนี้ออกตัวกันหน่อยครับ เอา โอ้ยโอ้ยเอาอยู่ไหมไม่อยู่ครับ <laughs> อยู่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 เลยโอ้ยตายตายตาย เอา พอพอ เอาเหยียบ ดินค่อนข้างหนักครับดินเปียกซะด้วยครับ มา โอ้ถอยเทใกล้ๆเลยครับ พอพอ อู้ตรงนี้งานใหญ่มากครับ น่าจะ พันเที่ยวได้ครับตรงนี้ เนี่ยขุดตรงข้ามรีสอร์ทเอ่อ เจแคทเลย นี่ ไปไปชมกันต่อครับ ตรงนี้นี่เหมือนจะทำเป็นเอ่อ ไร่นาสวนผสมนะ โคกหนองนา ให้ดูบั้นท้ายก่อน ดูครับไม่มีควันเลย สุดยอดได้ไหม โอ้โห หาควันไม่เจอเลยเหมือนคอมมันเร็วเลยเนี่ย <laughs> ยะ มาดูลีลาการต่อยมวยหน่อย นะครับ โอ้ลูกเพ่สวัสดีครับ เอาฝาท้ายระเบิด เอาไปได้ครับ โอ้ยังยังยัง มุมนี้ค่อนข้างมืด ไป เออ ไหวเปล่า เออโอ้ คันนี้แรงว่ะ รุ่นนี้จะเป็น สวิง สวิงหน้าหลังนะครับ control ตัวนี้จะสวิงหน้าหลัง อู้ อุ้ย ถอยโหดจังเลย อุ้ย โอ้โห นี่แหละครับผมเป็นมาจากขับไมโครเป็นจากรุ่นนี้แหละ แต่ว่าจะเป็น พี ซี แปดสิบ นะครับ สวิงหน้าหลัง ทุกวันนี้ <laughs> ขับแต่สวิงซ้ายขวาครับ นี่ครับอยู่ข้างๆสี่เลนเลย เส้นบุรีรัมย์กระสัง บ้านอะไรเนาะนี่บ้านบ้านเสม็ดหรือเปล่า ทางเข้าบ้านนาราใหญ่ อืม สี่แสนได้ไหมรุ่นนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าทุกวันนี้ราคาเท่าไหร่ รถประมาณนี้ คุกกี้เล็กไปหน่อย คุกกี้เท่าร้อยอ่ะไม่ใช่ร้อยยี่เนี่ย ไป เอาอยู่เอาอยู่ เอาละครับเดี๋ยว ล่ำลากับเจ้า ที ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามนะครับ เออเตรครับโป๊ด <laughs> เอ้ยอยากลองขับดูสักเที่ยวไหม มาดูสไตล์การเล่น control กันหน่อยครับ นี่ อันนี้สวิงหน้าหลังใช่ไหม
ซ้ายขวา
อ้าวซ้ายขวาเหรอ เอาเลย จะเข้าเกียร์ไหน เอาสับ control ได้ป่ะ
ไม่ครับมา
มางี้เลย สวิงซ้ายขวาตัว อันนี้ก็ดึงไว้อย่างนี้เลย ผูกอาร์ม อู้ อู้หู ถอยโหดมาก เอาละครับ ก็บ๊ายบายครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ให้ดูรถเก่ากันมั่งครับ แต่ยังทำงานได้ดีครับ สุดจัดเลย สุดบูมเลย คนขับนี่อายุไม่น่าจะเกินยี่สิบนะ ยังเด็กอยู่เลยครับ เอาอยู่เลยลูกเป้ ถอยถอย เอาเหยียบ โอ้โห หนืดมากครับ เสียดากเลยไป